ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ <coughs> คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเอา หลัก 10 บนนะครับ เอาหลัก 10 บนมาฝากนะครับ ซึ่งหลัก 10 บน 10 บนของเราเป็น 10 บนตายตัวนะครับ 10 บนตายตัวตายตัวยังไง อันนี้ นะครับ ให้ใส่ตัวนี้ละ01357 เป็น 10 บนตายตัวนะครับ ทุกงวดนะครับ มันบ่มีสูตรนะ ไม่มีสูตรนะครับ บอกตรงๆว่าไม่มีสูตร 10 บนตายตัวคือ 01357 นะครับ 01357 เป็น 10 บนตายตัวเนาะแม่นจะคิดได้แบบใดกะ <coughs> คิดได้แบบใดกะแล้วแต่นะครับ มัน สู่สถิตินะครับ จากสถิติอันนี้มัน กะ เดี๋ยว เอาอย่างนี้ นะครับ แมนสิบวกได้เลข4เลข6เลข9เลขอะไรก็แล้วแต่นะผมจะให้เบิ้ง นะครับ จากสถิติเลยบ่ต้องมันบ่มีสูตรอยู่แล้วนะครับถ้าสูตรพี่น้องได้4ได้6ได้9อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ เบาๆนิดนึงนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งปี66เด้อวันที่17เดือน1ปี66นะครับ เลขทุกงวดต้องติด นะครับ13579นะครับเนี่ย มันบวกได้เลขตัวใดก็แล้วแต่มันหนีเลข1นะ13งวดติดนะครับเลข5เลข0เลข7นะเลข7 7 0 3เนี่ย0นะครับ ถ้าเลขคู่มาก็คือเลข0ตัวเดียว นะครับ <coughs> มันมีเลข8อยู่งวดหนึ่งมันก็บ่ได้มาทุกงวดนะครับก็ แม่น สิคิดค้นสูตรปานใดมันก็ นะครับ สู่อันนี้บ่ได้นะครับ สถิติ5 7 0 0 1เนี่ย0 1 7 7 3เห็นบ่5นี่8มาแทรกงวดเดียวที่เหลือก็7 1คือเก่านะครับ0 0 2เห็นบ่ นะครับ0 2 0 1 7นะครับ เพราะฉะนั้น10บนตายตัวของเราก็คือ0 1 3 5 7นะครับ <coughs> หลักร้อยลงไปให้แล้วนะครับหลักร้อยก็คือ2 4 6 8นี่ก็ยังถือว่ายังหลายตัวอยู่ นะครับทีนี้ หลัก10 0 1 3 5 7หลักหน่วย6 7 8ลงให้ไปทุกคลิป ทุกหลักนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เอา เอาความมั่นใจนะครับมาให้พี่น้อง นะครับมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนั่นแหละพูดถึงก็ได้ นะครับ เดี๋ยว โอเค นะ มันเป็นหลักสิบนะครับหรือว่า จะเรียกเป็น10บนแบบคู่คี่ก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นเลขคู่กับคู่คี่กับคี่อยู่แล้วนะครับ ถ้า <coughs> มันตรงเลขคี่กะ เอาตามนี้สูตรนะครับ อันนี้คือใส่สูตรนะ ใส่3ตัวนี้บวกกันนะครับ ใส่3ตัวนี้บวกกันก็คือ6 5 5เนี่ย10ล่างหน่วยล่างร้อย <coughs> ครั้งที่1นะครับ10ล่างหน่วยล่างร้อยครั้งที่1ให้ใส่พวกนี้บวกกันนะครับ6บวก5เป็น11เท่ากับเลข1 1บวก5ได้เท่ากับเลข6นะครับเนี่ย เอาง่ายๆ5บวก5เป็น10 10บวก6ได้16ได้เลข6 6คือเลขคู่นะครับ6คือเลขคู่ แต่ผมขออนุญาตเขียนเป็น6นะครับ8 0 2 4อ่ะเลขคู่นะเพื่อ ความ ชัวร์นะครับ6 8 0 2 4เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับหลัก10บนนะงวดต่อไป1 3 2 9 0 3เลข0นะครับ เพราะว่า ถ้าได้เลขคู่นะครับ เน้นไปที่เลข0ตัวเดียวแคนๆมันก็ โอเค เนี่ยเลข0นะครับมาที่ตำแหน่งหลัก10เพราะว่าเขาหาหลัก10นะ งวดต่อไป10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่1 9บวก9เท่ากับ18 8บวก7เท่ากับ15ได้เลข5 5เป็นเลขคี่ตั้งเลย5 7 9 1 3มันเป็นเลข5ตัวนะครับ5 7 9 1 3เป็นเลขคี่ หลัก10นะครับออก272เนาะออก272เลข7นะครับ งวดต่อไป10ล่างบวกหน่วยล่างนะมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่ต้องบวกหลายตำแหน่งบันได0บวก9ได้9 9บวก6ได้15ได้เลขตัวเก่านะครับ0บวก9ได้9 9บวก6ได้15เพราะนั้นมันก็ต้องเป็น5 7 9 1 3นะ5 7 9 1 3งวดต่อไป2 6 4 8 7 2เลข7นะครับ ตำแหน่งหลัก10 งวดต่อไป10ล่างหน่วยล่างนะครับ ก็คือ3บวก0ได้เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8เป็นเลขคู่นะครับก็คือ8 0 2 4 6ต้องติดหลัก10นะครับ งวดต่อไป9 2 2 6 0 5ตำแหน่งหลัก10ก็คือ เลข0นะถ้ามาเลขคู่นะครับ เลขคู่นี่หนีเลข0บุพ้นนะ ออก605นะครับ ตามที่เด็กเกินไว้ครั้งแรก10บนคือ0 1 3 5 7นะครับ <coughs> งวดต่อไป1บวก6เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ15นะ1บวก6เป็น7 7บวก8เท่ากับ15 5 7 9 1 3มาที่ตำแหน่งหลัก10นะ ถึงงวดต่อไปก็คือ1 6 9 5 3 0เลข3นะครับ เลข3มาที่ตำแหน่งหลัก10นี่ มันเข้ามามันก็ต้องมีหลุดงวดนี้ผมติ๊กไว้เรียบร้อย ก็คือ6บวก2เป็น8 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10เท่ากับ0 2 4 6 8ถึงมันออก4 5 3นะครับงวดนี้ผิด4 5 3มันผิด งวดต่อไปนะครับ1บวก1เป็น2ไปบวกหลักร้อยเป็นเลข4นะครับ1บวก1เป็น2 2ไปบวก2เท่ากับเลข4ก็คือเลขคู่นะครับ4 6 8 0 2นะ หลัก10นะครับออก4 7 1 7 8 2เลข7ไอ้เลข8นะครับ เลข8ก็คือเอาไปประกอบ10บนตายตัวเฮาอยู่แล้วนะครับมันสร้างมัน นะเพราะว่าเฮาเอาไปประกอบ10บนตายตัว6บวก7เป็น13นะ6บวก7เป็น13 13ได้เลข3 3บวก4กับเลข7 7เป็นเลขคี่นะครับ7 9 1 3 5นะครับหลัก10งวดต่อไปก็คือ7 9 1 3 5ออก9 1 5 4 7 8เลข7นะครับมาที่ตำแหน่งหลัก10 งวดต่อไปนะครับ9บวก1เป็น10ได้เลข9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5 5 7 9 1 3นะครับตำแหน่งหลัก10งวดต่อไปคือ5 7 9 1 3ผลออก3 2 0 8 1 2นะครับเลข1เดี๋ยว อันนี้มาที่ตำเลข1อันนี้มาที่เลข7นะครับ <coughs> งวดต่อไปนะ6บวก4เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16นะครับ6บวก4เป็น10 10บวก6เท่ากับ16 6 8 0 2 4 6 8 0 2 4คือ หลัก10งวดต่อไปนะครับซึ่งผลออก7 2 7 2 0 2 0นะครับ มาที่ตำแหน่งหลัก10ทีนี้งวดปัจจุบันนะครับงวดที่ถึงนะ6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก3กับเลข5 5คือเลขคี่นะครับเพราะนั้นมันต้องเป็น5 7 9 1 3คือ หลัก10งวดต่อไป5 7 9 1 3นะครับ5 7 9 1 3เดี๋ยวเบิ่งสถิติมันก่อนถ้าเป็นเลขคี่5 7 9 1 3นะครับ7ชอบมา อันนี้เลขคู่0มาแน่นอนตายตัว3ก็มาได้งวดหนึ่ง เลขคู่งวดนี้ผิดเลขคู่งวดนี้มา8เลข7เลข1มาได้ทุกตัวนะครับระหว่าง7 1 7 3 5นะครับ แต่เลข9นี่ รู้สึกว่านะครับ บออกนะครับ มันเด่นก็น่าจะเป็น1 3 5 7 มันซึ่งมันเป็น ตรงกับสูตรตายตัวของเรานะครับสูตรตายตัวที่เกิดไว้เบื้องต้นก็คือ0 1 3 5 7อยู่แล้วนะครับ ตามสถิติแล้วปี66นะครับเลข9จะไม่มาหลัก เลขที่ไม่มาหลัก10นะครับมันจะเป็น เดี๋ยวผมเขียนใส่นี่ให้นะครับ มันหมุนอุยปุยอยู่นี่แหละ ไม่มา10บนนะครับผมเขียนใส่ใบเดียวกันเลยไอเดียวจังว่ากันไหมเนาะวิธีการจับไม่มา10บนก็คือ นะครับ ตัวที่บนหนามา เอาปากกาใหญ่เขียนก่อน ตัวที่ไม่มานะครับ อย่าไปจำผิดเด้ไม่มาเด้ออันนี้คือไม่มานะครับ2 4 6 9นะ2 4 6 9แล้วก็8 8ซึ่ง8มางวดเดียวนะครับ มันก็จะเหลือเลข6ตัวก็คือ0 1มันเหลือเลขคี่นะส่วนมาก นะครับ0 1 3 5 7 2 4 6 8 9นี่ บ่นา มานะ แต่2นี่ยังมาได้อยู่นะ เพราะว่าไอ้0 1 2 3นี่ ต้องติดทุกงวดอยู่แล้ว นะครับพี่น้องอย่างงงเด้ออย่างงงนะครับ10บนก็คือ0 1 2 3 10บนก็0 1 3 5 7ทีนี้เลขติดทุกงวดนะครับ ติดบนก็คือ0 1 2 3นะ10บนส่วน10บนแล้วก็เลขติดบนส่วนติดบนนะครับ เลขติดบน0 1 2 3ต้องติดทุกงวดนะครับ แม้หลัก10สิเป็นเลขตัวใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเลข10ก็คือมันคล้ายๆกับว่าหลัก10แหละแต่หลัก10มันก็ส่วนหลัก10นะครับแต่ไอ้2เนี่ยเห็นบ่ ไอ้0 1 2 3เนี่ยติดทุกงวดนะครับ2 3 0 1 3 2 2 0 0กับ3นะครับ แล้วก็3แล้วก็2เนี่ยมีงวดนี้เอา10 4 7 8นี่แหละที่บ่ติดงวดเดียวแล้วก็2 1กับ2 0กับ2นะครับพอนั้นนะครับ หลัก10ส่วนหลัก10เลขติดบนส่วนเลขติดบนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับให้ติด1 2 3ไว้ แล้ว <coughs> ถ้ามันมาหลัก10ก็0 1 2 3ถ้าหลัก10เป็น0 1 2 3หลักหน่วยมันต้องเป็นเลขสูงกว่านี้นะครับ หลักหน่วยมันต้องเป็นเลขสูงกว่านี้ <coughs> 10บนใจตัวก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะได้ชี้แจงไปแล้วก็คือ0 1 3 5 7มันซึ่งมาเข้ากับสูตรที่เฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้พอดีเป๊ะนะครับได้เลขคี่ เนาะ <coughs> เนี่ย มันได้เลขคี่อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เพราะนั้น1357 นะที่ติดหลักสิบบนนะ 9มันบ่ค่อยมาตัดออกซะ เลข0ก็ <coughs> มาแล้วก็บ่น่ามานะครับเพราะฉะนั้น เนี่ย1 0 0มาแล้ว วันนี้เขาได้เลขคี่ก็เหลือเลขอยู่4ตัวก็คือ1 3 5 7แต่ว่า3นี่ก็ติดดับเหลือ1 5 7นะครับ3นี่ติดดับหลัก10ก็จะเหลือแค่1 5 7นะครับหลัก10ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ หลักสิบเหลือแค่ตัวนี้เด้อ เดี๋ยวผมบุ้งให้ก่อนหลักสิบ 1 5 7นะเหลือ1 5 7ทีนี้ ถ้าเกิดว่า5กับ7มานะครับถ้า5กับ7แล้วแน่นอนว่าเลขติดบนมันต้องติด0 1 2 3ถ้าหลักสิบเป็น5กับ7นะครับให้พี่น้องจับเอาแค่นี้ก็พอนะ50 51 52 53 70 71 72 73นี่ ผมคิดว่า 90% นะครับ 90% นะครับเนี่ย ถ้าหลักสิบ นะครับเกิน5ขึ้นไปเนี่ย นะครับหลักหน่วยนี่ต้องเป็น0 1 2 3ถ้าเกิดว่าหลัก10เป็นเลขต่ำก็คือ0 1 2 3นี่ติดแน่นอนนะบอกไปบอกมาพี่น้องสิงงนะแต่ผมเข้าใจของผม นะครับอธิบายคร่าวๆเนาะ กะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้เอา10บนแบบคู่คี่มาฝากนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะ ยังบ่ได้เข้าตลาดขอเอาเขียนใส่ใบเดียวกันนี่แหละมุนอุ้ยปุ้ยกระดาษเบิดนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ